สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่อง YouTube ควายไทยไล่ทุ่งพี่น้องครับมื้อนี้ก็ลอยออกบ้านเด้อพี่น้องมาหากินข้ามพื้นที่เพิ่นจักหน่อยครับมื้อนี้มาหากินอำเภอภูเวียงเด้อพี่น้อง มาพ่อควายฟาร์มควายคอกควายงามครับพี่น้องไม่แต่โตใหญ่ๆครับพี่น้องเอ้ย ก่อนอื่นก็ไปหาเจ้าของเพิ่นก่อนครับไปเพิ่นพา ทัวร์พาชมในคอกเราดูพี่น้องครับนี่ว่าเราเป็นผู้ใดเรามีควายงามเต็มคอกเลยพี่น้องครับนี่ เอาก่อนอื่นก็รู้จักเจ้าของแล้วก่อนครับน่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้น้ำซื้อท่านผู้ชมรู้จักไหมครับ
ชื่ออ้วนครับ
น้าอ้วน
ครับผม
บ่มีซื้อฟาร์มบ่ครับ
ว่าพ่อได้ตั้งครับ
บ่ได้ตั้ง <laughs> เลี้ยงควายมาโดนแล้วบ่ครับเนี่ย
พ่อเลี้ยงมาเป็นสิบสิบปีแล้วครับผม
โอ้เจ้าเป็นผู้สืบทอดอีกที
ครับผม
แต่ว่าเป็นพ่อพันธุ์มีพ่อพันธุ์ระดับประเทศบุญเด้มันบ่น่าตัวนี้
บ่ครับว่าขนาดนั้นนะครับ
เพิ่นซื้ออย่างครับตัวแรกเนี่ยนะนี่
อันนี้สิงโตครับ
เจ้าสิงโตเนี่ยพี่น้องครับเดี๋ยวผมเข้าไปได้อยู่แม่นบ่น่ะ
เขาได้เยอะครับผม
เดี๋ยวผมสิให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมได้เบิ่งคักๆเลยครับ ผมก็เคยเบิ่งผ่านๆอยู่เลยครับเจ้าสิงโตบัดนี้ ผมได้เห็นโตแท้แล้วพี่น้องครับนี่ สิให้พี่น้องเบิ่งความยาวความใหญ่ผัวป๊อดเจ้าสิงโตพ่อพันธุ์ระดับ บิ๊กๆเลยครับแต่ว่าเราว่าผสมระดับบ้านๆแม่นบ่น่านี่
ครับผมผสม 2,000ครับ
เจ้าสิงโตนี่เพิ่นเป็นลูกเต้าเล่าใดครับ
ลูกใบหยกครับผม
ลูกใบหยก พี่น้องโตยาวหลายจนมุมกล้องผมบ่ได้เลยครับคอกเราเต็มพี่น้อง ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงในการถ่ายควายเพิ่นโตบ่ใหญ่ ว่าคอกเราเต็มที่แล้วผมอยู่สุดแล้วแม่เพิ่นเด้ครับเราทั้งใด
แม่เป็นเพชรอุดรครับเล่าเก้าบึงกาฬครับผม
เราเก้าบึงกาฬ
ครับ
โอ้ตอนนี้เพิ่นอายุหลายปานใดครับ
สิงโตน่าจะเกือบ7 ปีแล้วครับ
7 ปีความสูงเด้ครับ
ครับ น่าจะ160เลยล่ะครับ
โอ้160แม่พี่น้องสูงใหญ่เข้าเน่าเลยฟาดได้ยาวได้สูงเบิดเลยพี่น้อง โอ้โถโถโถแต่ว่าบ่มีน้ำเชื่อดอกแม่นบ่ครับนี่
ยังครับ
ทับสดอย่างเดียวบ่ครับ
ครับผม
ให้เกษตรกรเอาควายมาหรือไปหับมาพร้อมเลย
กับบริการรับส่งครับ
รับส่งพร้อม
ครับผม
ผสมเที่ยละเท่าใดครับ
อยู่กับที่กับ2,000ครับ
มาเอามาฮอดที่
ไกลกับ ครับครับผมไกลไกล
2,000คันเอารถไปรับตัวแม่เด้
ตามระยะทางครับ
ตามระยะทางเนาะ
ครับผมครับ
เคยไปไกลสุดเท่าใดนะ
อืมแถว แถวบ้านแท่นครับผมบ้านฝางประมาณนี้ครับ
โอ้ไปฮอดภูเขียวบ้านแทนบ้านผมโบราณว่า
ครับผม
หาคันระดับนั่นนี่ราคาเท่าไหร่ครับ
บ้านแท่นนี่อยู่2,500ครับผม
2,500เนาะ
ครับ
เอาเป็นคลิปแรกนี่จะเป็นรีวิวพระเอกก่อนไปเลยเนาะสันนาเนาะ เจ้าจับไว้เดี๋ยวผมจะเบิ่งทางใจ
ครับ
เดี๋ยวเสียเบิ่งในคอกตัวอื่นครับตอนนี้เป็นรีวิวเบิ่งหางนู้พี่น้องบู๊ยหางลามหางเงามันดีหลายพี่น้อง
คือ
แข้งขาบ่ต้องห่วงครับคุณนะ ใครหำใครยังมาเต็มเลย แต่ว่าเพิ่นให้ลูกเด่นด้านใดเนี่ยครับหน้าตัวนี้
อ่า เนื้อหนังครับผม
เนี่ยหนังมาเต็มเลย
ครับผม ความสูงมีแน่ครับ
ความสูงเนาะโอ้ผมแม่เพิ่นได้ส่วนแม่พี่น้องครับได้ใหญ่ได้ยาวเบิดพี่น้องก็ลองศึกษาเบิ่งเด้อครับเกษตรกร เพราะว่าเราผสมแท้อย่างเดียวน้ำเชื้อบ่ทันมีแม่นบ่ครับ
ครับผม
ผสมกันสดๆนี่ครับรับประกันจนติดบ่น่ะ
สามเที่ยครับ
สามเที่ยจังไดก็ติดดอกแม่นบ่
<laughs>
นี่พี่น้องใหญ่เบิ่งเพิ่นหน้าเบิ่งคักๆดู เจ้าของเราจับไว้ให้ครับคุณโอ้เบิ่งหน้าเราดูพี่น้อง ไว้ตัวใหญ่หลายบ่มีมุมกล้องสิเข้าครับเพราะว่าเพิ่นถ่ายในคอกเราบ่ได้อยู่ทางนอก เบิ่งเอิกเบิ่งขาดูพี่น้องครับคุณนะ โอ้เจ้าสิงโตภูเวียง ผมก็เคยได้ยินชื่อมาเห็นตัวแท้เมื่อนี้แหล้วเนาะหน้าเนาะ
ครับ
ผมโชคได้มีโอกาสผ่านมาทางนี้ก็เลยได้เห็นพี่น้อง เกษตรกรท่านใดสนใจด้วยครับในเขตเราแวกใกล้เคียงอำเภอใกล้เคียงเราก็เอารถไปแก้ตัวแม่มาให้แต่ว่าตัวผู้บ่แก้ไปดอกหน้ามันตัวใหญ่เนาะ
<laughs> ครับไปยากครับ
เอาตัวแม่มาหาดีกว่าครับผู้ใดบ่มีรถเราก็สิบริการเต็มที่อย่างดีเบิดเลยพี่น้องครับ เอาคลิปแรกแห้งมานี่ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนครับให้เจ้าของเราฝากเบอร์โทรค่าเกษตรกรสนใจรู้น่ะ
084ครับ
084
135
135
9413ครับ
9413เนาะบ้านยังครับเนี่ย
ครับ บ้านท่าเสี้ยวครับ
บ้านท่าเซี่ยว
อ่า
อำเภอ
ภูเวียงครับ
ภูเวียงตำบลเลยครับ
ตำบลทรงเปลือยครับผม
นี่ครับติดต่อมาด้วยครับเด้อตามเบอร์โทรรถสิอันน้ำเอารถไปแจ้มาให้ครับเดี๋ยวไปพ้อกันในคลิปต่อไปเนาะหน้าเนาะ
ครับ <laughs> ครับครับ
เอาคลิปนี้ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ซ้ำนี่เลยครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ
ครับครับ